นั่งภาวนาบาดเนี่ย สำรวม ระวังจิตเฮา การสำรวมระวังจิตเป็นสำคัญ พระพุทธเจ้า เพิ่นสอนให้เฮาสำรวมจิต ว่ามันให้หยุดให้สำรวม สำรวมระวัง จิตเฮาเนี่ยมันหยุดบ่ได้ ให้มันหยุดจึกมันบ่หยุดให้ดอก มันหยุดแต่ตอนเฮาตั้งใจใหม่ๆนี่แหละหลังจากนั้นมามันก็ไปต่อ พระพุทธเจ้าก็เลยสอนให้สำรวม ให้ระวัง ว่าเยจิตตังสัญญเมสัญจะโมกขันติมารพันธนา ผู้ใดมาสำรวมระวัง จิตของเจ้าของได้ สิพ้นจากบ่วงแห่งมาร บ่วงเฮาก็รู้จักว่ามันเป็นจั่งใด บ่วงเป็นแห้ว เป็นตะปู กับดัก คำว่าบ่วงของมารน่ะ เป็นเบ็ด นี่แหละบ่วงของมาร เฮาเนี่ยถือบ่วงของพญามาร ผูกไว้มัดไว้ ดิ้นไปไสบ่หลุดละ สาเหตุ เกิดจากการสำรวมระวังเฮาบ่พอ หรือบ่มีการสำรวมระวัง พญามารก็ผูกเอาไว้ได้ มันเป็นกาวก็ว่า กาว แต่ใจของเฮาติดอยู่กับสิ่งนั้นๆ ดิ้นบ่หลุด เพิ่นเลยเอิ้นว่าเป็นบ่วง เป็นบ่วง ของมาร เป็นหยังจึงต้องสำรวมระวังจิต เพราะว่าจิตเนี่ย ถ้าเฮาบ่สำรวมบ่ระวังมันก็คือเด็กน้อย ก็ขยาดหนาดพยายาม สำรวมระวังอยู่ มันก็ยังทะเลถลาย ไปเฮ็ด ผิดอยู่ เด็กน้อยก็คือกัน เฮาพยายาม รักษาอยู่ปานนั้นมันก็ไปล้ม หัวล้างข้างแตก ถ้าเฮาเบิ่งบ่ดีซะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ปล่อยลูกไว้ปล่อยเด็กน้อยไว้ตามลำพังมันน่ะ ตามประสีประสามัน มันก็สเปะสปะไปทั่ว พ่อหยังมันก็หยิบใส่ปากหยิบกินไป กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินเห็นบ่เด็กน้อยเหรียญบาทคาคอมัน นั่นแหละมันก็กินเข้าไป เพราะว่าเฮาบ่ได้สำรวมบ่ได้ระวัง บ่ได้เบิ่งให้ดี บางเทื่อก็ไปหยิบถือกมดถือกแมง มันก็กัดเอา นี่คือการสำรวมระวังบ่ได้ บางเทื่อก็เกิดอุบัติเหตุ อื่นๆสัมปปีแนว เหตุอันบ่คาดคิด เหตุให้ต้องสูญเสีย นี่แหละคำมันหนักมันเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้ามันเบาก็เหตุให้บาดเจ็บ การสำรวมระวังบ่ได้ จิตเฮาก็คือกัน อันเฮาสำรวมระวังบ่ได้ก็ ไปติดบ่วง ติดบ่วง การสำรวมระวังจิตก็คือสำรวมระวังอายตนะนั่นเอง เพราะว่าจิตของเรามันไป ตามอายตนะ คำว่าอายตนะคือประตู ช่อง อายตนะนี่มีทั้งภายนอก มีทั้งภายใน อายตนะภายในก็ตา ภายนอกก็รูป หู กับเสียง กลิ่น จมูก ลิ้นกับรส กายถูกต้องกับสัมผัส ธรรมารมณ์ กระทบกับใจนี่แหละอายตนะนะ อายตนะ12ภายใน6ภายนอก6เมื่อเฮาสำรวมระวังบ่ได้ตาเห็นรูป ใจเฮาก็ไปติดอยู่ในรูปนั้น รูปบ่พอใจก็ไปติด รูปพอใจก็ติด เสียงก็คือกัน เสียงพอใจก็ติดเสียงบ่พอใจก็ติด นั่นแหละติดบ่วง ติดบ่วง นั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าบ่วงของมาร เพิ่นเลยสอนให้เฮาสำรวมระวังโดยการภาวนา โดยการฝึกฝนอบรม สำรวมระวังจิตของเฮา จิตมันออกไปน้ำตา ออกไปน้ำหู ออกไปน้ำจมูกลิ้นกายใจ จิตมันออกไปอย่างนั้นละ มันออกไปทางอายตนะ ภายในนี่แหละส่งออกไป คือจังเฮาอยู่ในเฮียนน่ะ มีประตูอยู่6ปอง ประตู6ปองมีหน้าต่างอยู่6ปอง6ปองนี่ มันหลาย เฮาเนี่ยเบิ่งบ่ทัน เมื่อเฮาเบิ่งบ่ทันน่ะบัดเพิ่นได้สอนให้ปิดประตูไว้5ปองซะบัด ปิดเอาไว้5ปอง เหลือไว้ปองเดียว ไม่ยังสิออกสิเข้าก็อยู่เห็นอยู่ปองเดียวแนมอยู่ปองเดียวหั่น มันก็สิค่อยๆเห็นอีหยังเข้ามาเฮาก็สิได้รู้จัก ได้ระแวงระวัง เนี่ยสัตว์ร้ายสิเข้ามาปองนั้นเฮาก็รู้จัก เฮาสิค่อยๆเห็นจังซี่ล่ะ มันสำรวมระวังได้จังซี่ล่ะ ก็สิเห็นน่ะ พยายามสำรวมระวังมันสิเห็น เห็นว่าอันนี้เป็นบ่วง แต่มันก็ต้องติดบ่วงก่อนนั่นแหละมันจึงสิรู้จักโทษของมัน คันจิตใจเฮาฝึกฝนอบรมอยู่บ่เศร้า ทำสมาธิภาวนา ทำความสงบให้บังเกิดขึ้นแล้ว ตาเฮา ไปกระทบรูป ที่ว่าชอบใจ รูปนั้นมันดับไปแล้ว แต่ว่าอารมณ์บ่ชอบใจ ก็ยังติดอยู่ในใจเฮานี่ เนี่ย รูปดับไปแล้วเสียงดับไปแล้ว ดับไปตั้งนานแล้วก็ แต่อยู่ในความรู้สึกเฮามันบ่ดับ เนี่ยเห็นบ่ เฮาสิเห็นน่ะจิตเฮาไปติดอยู่ในบ่วงมันปรากฏว่าเป็นความทุกข์ เฮาสิเห็นความทุกข์ปรากฏขึ้น อยู่ในหัน การติดบ่วงนี่เฮ็ดให้เกิดทุกข์ สัตว์ทั้งหลายก็คือกันล่ะเขาเฮ็ดแห้วเฮ็ดบ่วงไว้หนูน่ะ เฮ็ด แห้วเข้ามาเฮ็ดบ่วงไว้น่ะ ดิ้นอยู่หั่นแล้วมันไปติดบ่วงมันดิ้นน่ะ ปลาคือกัน มันกินเบ็ดเขาน่ะ พอมันไปติดเบ็ดปุ๊บมันหลงกลแล้วน่ะติดเบ็ด พอติดเบ็ดแล้วปลาตัวใดดิ้น ดิ้นล้นขนขวายดีดดิ้นเอา ปลาบางส่วนใหญ่ก็ดิ้นนั่นแหละปลาน่ะดิ้นนิดได้แล้วเจ็บปากแล้วก็เศร้าดิ้น ในที่สุด ก็ตกเป็นอาหารของนายพรานเบ็ด โตไปติดเบ็ดเขาเด้ ปลาตัวใดดิ้นบัดนี้ดิ้นเจ็บปานใดก็อดสาดิ้นดิ้นหมดเหี่ยหมดแห้งสุดแรงเกิดเขา ปากฉีกปากขาดไป นะก็หลุดออกไปได้หลุดจากเบ็ด หลุดจากบ่วงของพญามาร พอหลุดจากเบ็ดจากบ่วงได้ยังสั่นละมันสิเข็ดสิลาบสิเห็นโทษเห็นภัย ของการกินเบ็ดกินเหยื่อ ป่าเป็นอย่างสั่นละ จิตของเราก็คือกัน เมื่อไปติด ในอารมณ์ หรืออารมณ์ติดอยู่กับจิตนั่นน่ะ สิค่อยๆเห็นโทษเห็นภัย ของอารมณ์ทั้งปวง ถ้าจิตเราเคยสงบแล้วมันจะค่อยเห็นน่ะถ้าจิตบ่เคยสงบก็บ่เห็นแล้วบ่รู้จักโทษ บ่รู้จักว่าอันใดเป็นโทษเป็นภัย บ่ฮู้ดอก ก็คุกคีกันอยู่จั่งซั้นล่ะหมดมื้อหมดเว็นหมดคืนหมดปีหมดเดือน บ่รู้จักว่าทุกข์เป็นทุกข์ซ้ำ เห็นทุกข์เป็นสุขก็มี นะ เห็นการถือเบ็ดกอปากว่าเป็นความสุขก็มี นี่ป่าเป็นจังซั่นล่ะเฮาก็เป็นจังซั่น พอเห็นว่าทุกข์เป็นทุกข์เพลิดเพลินยินดี นี่แหละ ผู้มีปัญญา ได้ยินได้ฟังได้สดับธรรมะของพระพุทธเจ้า เห็นโทษเห็นภัย เมื่อจิตเฮาไปติดอยู่ในบ่วง คือรูป เสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆธรรมอารมณ์ต่างๆเมื่อจิตเฮาติดบ่วงอย่างนั้นสิเห็นโทษ เห็นภัยกับพยายามสำรวม ระวัง บ่ให้ไปติด มีสติ สัมปชัญญะแก่กล้าขึ้นมาแล้วมันสิบ่ค่อยติดแหละ ที่เห็นจิตของเฮาบ่ติด เนี่ยเดี๋ยวนี้เฮาบ่ทันได้ฝึกบ่ทันได้จิตเฮาก็ไปติดกับสิ่งเหล่านั้นล่ะ นี่แหละทุกข์เกิดอยู่นี่แหละ นี่แหละบ่อนเป็นทุกข์ บ่อนเป็นบ่วงของมารนี่แหละ ผู้ใดสำรวมระวังจิตได้จิตมันสิบ่ไปติดในอารมณ์ต่างๆเนี่ยแก้จิตได้เด้เนี่ย บ่มีปัญญาอย่างหลายมีปัญญาแค่นี้แหละ แค่บ่ให้เผลอสติ มีสติ สำรวมระวังจิตตลอดเวลาตาเห็นรูป ที่บ่ชอบใจ มันก็สะเทือนเข้ามาหาจิตก็เห็น ตาเห็นรูปที่ชอบใจ มันก็สะเทือนเข้ามาหาจิตก็เห็น มันเป็นไปแห่งทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์มันเห็นแล้วมันจะค่อยๆรู้จัก เมื่อจิตไหลออกไปจากนี้ ไปเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นล่ะ บ่ได้พิจารณาหาเหตุผลอีหยัง จิตไปติดไปของอยู่หั่นล่ะนั่นแหละเพิ่นเห็นว่าเป็นความทุกข์ คันมันได้รับความสงบมาพอสมควรล่ะ มันสิเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์ สิ่งที่ชอบใจ ก็เฮ็ดให้ติด สิ่งที่บ่ชอบใจก็เฮ็ดให้ติด เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัย ทำลายจิตใจให้ใจบ่สงบได้ เมื่อเห็นโทษจังซี่แล้วมันก็เข้าหาความสงบ นี่แหละปัญญานะ เนี่ยการแก้จิตแก้จังซี่ล่ะ สำรวมระวังฝึกฝนอบรมเอา เมื่อเฮาปิดจังเฮามาเฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะปิดประตูทั้งหก ปิดหน้าต่างทั้งห้าแล้วเหลือไว้หน้าต่างเดียวคือหน้าต่างที่หกคือใจ ตาก็หลับลงหูก็บ่ต้องไปสนใจฟังแนวอื่น จมูกก็บ่ต้องไปสนใจดมหากินหยัง ลิ้นก็คือกัน บ่ต้องไปสนใจ กายก็บ่ต้องไปสนใจเครื่องสัมผัสต่างๆแล้วสำรวมอยู่ในใจนี่ เมื่อฝึกอยู่นี่แหละ ฝึกหัดอยู่นี่แหละ สติเฮามันสิคอยแก่คอยกล้าขึ้นมา เมื่อสติมันแก่กล้าจิตบ่มีโอกาส ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น จิตเฮาบ่ได้ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น นะ เมื่อจิตบ่มีโอกาสได้ฟุ้งซ่านส่งไปอื่นโดนเข้าโดนเข้า มันสติมันมีกำลังแก่กล้าเมื่อจิตมันดีดดิ้นไปบ่ได้แล้วมันเมื่อย มันก็พักผ่อน คือรวมลงเป็นสมาธิ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ รวมลงเป็นสมาธิ ได้ นี่แหละเมื่อจิตเฮามีเป็นสมาธิแล้วบัดนี้รวมดูต่อดูเข้าแล้วบัดนี้ มันสิเป็นเหตุ คันจิตมันมีสมาธิคือสติมันแก่กล้าแล้วสติสัมปชัญญะ แก่กล้าแล้ว เพราะนั้นผู้ใดมาตามรู้ตามดูตามเห็นจิตตามความเป็นจริง นั่นล่ะ เห็นตามความเป็นจริงสิพ้นจากบ่วงของมารคือกัน มาตามรู้ตามดูตามเห็นจิตตามความเป็นจริงความเป็นจริงของจิต ในขณะนั้นมีสมาธิแล้วมันก็เห็นตามความเป็นจริง คันบ่มีสมาธิก็บ่เห็น สิ่งที่บ่ชอบใจปรากฏขึ้นก็บ่ฮู้ สิ่งที่ชอบใจปรากฏขึ้นก็บ่เข้าใจ เนี่ย หลงเพลิดหลงเพลิน ความเพลินนี่แหละเป็นเครื่องผูกไว้ ในวัฏสงสาร ความเพลิดความเพลินทั้งหลายทั้งปวงหมด นี่แหละผู้มีปัญญาเพิ่นได้สอนให้เราฝึกฝนอบรมจิตใจให้เข้าถึงความสงบเป็นสำคัญ ความสงบหรือสมาธิเนี่ยอย่าว่ามันบ่สำคัญเด้ เป็นของสำคัญเลยทีเดียวบางคนเรา บ่สนใจสมาธิสนใจแต่ปัญญา เราได้ยินได้ฟังเปิดเข้าไปใน YouTube เห็นหลายโพด ทำสมาธิทำไม ฝึกสมาธิทำไมเขาถาม <coughs> พระพุทธเจ้าสอนเรื่องปัญญาว่าซั่นก็แม่นนั่นล่ะว่าซั่น แล้วปัญญาจังพวกเฮาฮู้เฮาเห็นเฮาได้ยินได้ฟังมันใส่บ่ได้ สลาดโพด เขาเรียนธรรมะทองพระไตรปิฎกจบ 84,000 คนก็ตามเถอะ แก้จิตเจ้าของบ่ได้บ่มีประโยชน์ แก้ไขสภาวะจิตใจบ่ได้บ่มีประโยชน์เกิดแต่เป็นแต่ทิฏฐิมานะ สมาธิ คือหยัง จึงพวกเขาเข้าใจเนี่ย สมาธิก็คือนั่งหลับตา สมาธิก็คือย่างกลับไปกลับมา มันว่า เฮาเข้าใจว่าจั่งซั้นมันว่าละสมาธิ ทำสมาธิ แต่ว่าจริงๆแล้ว สมาธินี่ คือหมดสู่แนวล่ะ สมาธิ คือความตั้งมั่นของจิต จิตมันอิ่มในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง จิตสม่ำเสมอ จิตมันตั้งมั่นแล้วจิตมันสม่ำเสมอเอิ้นว่าสมาธิ บ่แม่นว่ามานั่งโคโมงที่จึงสิแม่นสมาธิสมาธิบ่แม่นนั่งสมาธิบ่แม่นนอน สมาธิบ่แม่นยืนบ่แม่นเดิน สมาธิ คือความตั้งมั่นของจิตเฮ็ดจั่งใดจิตจั่งสิตั้งมั่น ฝึกแล้ว คือเฮาพากันฝึกอยู่เนี่ย ฝึกสมาธิ ฝึกเอาหัดเอา มันเกิดขึ้นมามันเป็นของสำคัญน่ะ ในอริยมรรคมีองค์8เพิ่นก็เว้าเรื่องสมาธิเป็นสำคัญคือกัน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิว่าซั่นเนี่ย สมาธิเป็นของอยู่ในอริยมรรค ไผสิว่าสมาธิบ่สำคัญก็เป็นเรื่องของเขาดอก เขาเข้าใจผิดแล้ว สมาธิมันก็เป็นของสำคัญอยู่ในอริยมรรคไปตัดสมาธิออกซะก็สิเหลือมรรคมีองค์7เท่านั้นแล้ว มรรคที่สิเฮ็ดให้ตรัสรู้พระนิพพาน เราไปตัดสมาธิออก บ่สนใจเรื่องสมาธิ จริงๆแล้วสมาธิมีแล้วตั้งมั่นแล้ว ฝึกฝนอบรมดีแล้ว จิตใจเฮาจึงสิเห็นรู้เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงจึงสิเกิดสัมมาทิฏฐิ ขึ้น นี่ เพื่อสัมมาทิฏฐิขึ้นก่อนซื่อๆคันจิตเฮามันตั้งมั่นแล้วบ่หวั่นไหวแล้วอิหยังเกิดขึ้นมาก็ รู้เห็นตามความเป็นจริง นั่นน่ะ เข้าใจตามความเป็นจริง มันจึงสิเกิดเป็นสัมมาสมาธิขึ้นมา สัมมาทิฏฐิยังสิปรากฏขึ้นมา ยังสิปรากฏขึ้นมาสิ นี่แหละอริยมรรค ร่วมกันลงไป ยังสิปรากฏขึ้น เพิ่นยังเอิ้นว่ามัคคสมังคี ฝึกแล้วเราบ่ฝึกมันก็บ่ได้ ฝึกหัด ดัดแปลงเจ้าของ เฮามุ่งดีหวังดีปรารถนาดี เฮาก็ต้องฝึกเอา หัดเอา เนี่ยวันพระวันศีล มาฝึกฝนอบรม จิตใจของเฮา เพราะว่าเฮาเนี่ยมัน คือบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาวันเต คือโบราณเขาว่า คันบ่ทุกข์ซะแล้วก็บ่ภาวนา บ่ทุกข์ซะแล้วก็บ่ประกอบความภาคความเพียร มีความทุกข์เกิดขึ้นมาบัดใดพุ่นละจังประกอบความเพียร คันเศร้าทุกข์แล้วก็เศร้าประกอบแหละความเพียร เป็นสละคนทั้งหลายเป็นสละ มันคือกันกับ ฮอดยามสิกินข้าวจังสิมา มันก็บ่ได้กินง่ายแล้ว นะ ฮอดยามหิวพอแห้งแล้วจังสิมา ตำข้าวไว้เนาะจังสิมาสีข้าว โอ้ยก็เตรียมพร้อมแน่ซะแล้ว เนี่ยคันบ่ทุกข์ซะก่อนก็บ่ ปรารภความเพียรล่ะคันมันทุกข์มาแล้วมันสิมีความสงบให้ติสมาธิที่ปรากฏได้ติ เอาปล่อยปละละเลยเจ้าของ มันบ่เป็นการปล่อยว่างเฮาเฮ็ดกันอยู่ซุมื้อนี้ มันเป็นการปล่อยปละละเลย หลงเพลิดหลงเพลิน ความเพลินผูกไว้ ความเพลินน่ะเป็นความเนิ่นช้า เฮาเป็นหยังคือบ่พากันยินดี ในความเร่งด่วนเป็นหยังจึงพากันยินดีในความเนิ่นช้า นี่แหละ ความประมาทนั่นเอง ฝึกเอาหัดเอาหันแล้ว บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ได้พระพุทธเจ้าก็เป็นแต่ผู้บอก ครูบาอาจารย์ก็บอก แนะนำ การปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเฮาสุผู้สุคน ต้องประกอบกระทำความภาคความเพียรเอาเอง คำว่าสั่นมันสิเสียประโยชน์เฮาบ่ได้ที่เพิงเด้ มันสิเสียประโยชน์ การที่มาพบมาพ้อพระพุทธศาสนา มีผู้พาประพฤติปฏิบัติ ก็การที่เฮามีใจยินดี ในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยประโยชน์ในพุทธศาสนา ก็ควรที่สิให้มันได้ เพิ่นว่าศีลก็ให้มันได้ เพิ่นว่าสมาธิก็ให้มันได้เพิ่นว่าปัญญาก็ให้มันได้ให้มันปรากฏขึ้นนำทั้งที่สมเป็นพุทธบริษัท เป็นบริษัทบริวารของพระพุทธเจ้า พระพุทธท่านก็บ่สมแล้ว เฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีไผว่าหยังเฮาดอกก็เท่านั้นล่ะเป็นเรื่องของเฮา เฮาอยากจมอยู่ในกองมูดกองคูถพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้โศกเศร้าโศกานำเฮา เพิ่นเมตตาสงสารซื่อๆเพิ่นจังบอกจังสอนเฮาจังวาง หลักธรรมคำสอนไว้ให้เฮาได้ประพฤติปฏิบัติ ส่วนเฮานั่น ผู้สิขนขวายหรือบ่ขนขวายนั่น มันแล้วแต่เฮา เฮายินดีในความเนิ่นช้าก็อยู่จังซี่แล้ว ตามกระเยื่อมขี้ม้าก้านกล้วยไป ตามกระเยื่อมขี้ม้าก้านกล้วยไป ขี้ม้าก้านกล้วยมันสิฮอดยามใดย่างไวก็ฮอดไวย่างช้าก็ฮอดช้าแล้วเฮา เอาไปว่าบ่ย่างแล้วบัดนี้จอดเซาห่ม นี่แหละ ฟ้าวเฮ็ดเอา ซ้ำยังว่าได้ประสบความทุกข์ คันบ่ดิ้นก็นอนตายก็จมกองมูดกองคูดจมปักเจ้าของอยู่นี่แหละ คือหมูน่ะเห็นบ่ มันก็จมปัก ปักก็คือขี้หมูนั่นเอง ก็จมอยู่หั่นน่ะ รอแต่เขาเอาไปฆ่า กินอิ่มๆแล้วก็เล่นก็นอนไป ปรารภความเพียร เพิ่นว่าอปันนกปฏิปทา ขอปฏิบัติ บ่ผิด ใครปฏิบัติก็ถูกหมด วิริยาลัมภะวัฒนา ปรารภความเพียร ชาคริยานุโยค โภชเนมัตตัญญุตา คนสอนไว้หมดล่ะพระพุทธเจ้าคนสอนผู้ใดมาปฏิบัติก็บ่ผิด การกินน้อย รู้จักประมาณเจ้าของ มันเฮ็ดให้อาหารบ่ทับธาตุ ว่าถ้ากินหลายก็มึนหูมึนตาบ่ขึ้นแต่เราก็ทำความเพียรบ่ได้ก็นอนจะเข้านะ ตื่นขึ้นมามันก็บ่ายเช้ามันก็ทำความเพียรบ่ได้แล้ว มันกลายเวลามันก็ต้องเฮ็ดแนวอื่นนี่แหละ กินหลาย มันก็นอนหลาย อาหารมันทับธาตุเพิ่นเรียกว่าโภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในภัตตาหาร นี่แหล้วขอประพฤติปฏิบัติเฮ็ดเอา เฮ็ดหาเอาของเจ้าของมันพอดี พระพุทธเจ้าว่ามัชฌิมาปฏิปทา ความเป็นกลางๆคือข้อประพฤติปฏิบัติ นั้นเป็นกลางๆบ่ยิ่งเกินไปบ่ย่อนเกินไป คำว่ายิ่งบ่ย่อนบัดนี้ ซุ่มกิเลสหนาปัญญาหยาบสิมาเฮ็ดสบายสบาย เฮ็ดเอาพอดี บ่ได้แล้วบ่เป็นผลดอก ซุมภาวนามาหลายปีจิตก็บ่สงบจิตก็บ่รวมสิมาเฮ็ดธรรมดามันบ่ได้ผล บ่ปรากฏผลเลยล่ะ เพิ่นเลยเอิ้นว่า เป็นกามสุขัลลิกานุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยคบ่ค่อยฮอดดอก บ่ค่อยถึงดอกเท่านั้นแต่ความเป็นกลางก็บ่ถึง มันเป็นตกามสุขัลลิกานุโยคนั่นแหละ เพราะนั้นว่า สุดโต่ง สองอย่าง ในธรรมจักรน่ะ กามสุขัลลิกานุโยโคอัตตกิลมัฏฐานุโยโคมัชฌิมาปฏิปทาเพิ่นแสดงไว้นะ ส่วนสุดสองอย่างนั้นบรรพชิตบ่ควรส่องเสพ เฮาเนี่ยมันเสพตั้งแต่ กามสุขัลลิกานุโยคนั่นน่ะ เพลิดเพลิน มันเลยบ่เป็นไป การภาวนาเลยบ่ใครได้ผล ซุมพระซุมเณรก็คือกัน อยู่ไปหลายปีก็อยากสึกแล้ว อยู่บ่ได้ กิเลสเนาะมันก็ของโลกมาโดนแล้วเฮาสิมาเฮ็ดเล่นกับมันมันก็เล่นนำเฮานี่ล่ะ คันเฮาเอาจริงกับมันมันก็เอาจริงนำเฮา เฮาเล่นนำมันมันก็เล่นอยู่จั่งซี้แหล้วคือกัน ถึงเวลามันจึง มีกำลังเต็มที่แล้วมันก็บังคับเฮาสึกไป บ่ต้องสงสัยหรอก บ่มีทาง ขึ้นไปสิบวชจนตายมันก็อยู่บ่ได้เฮาเห็นมาหลายแล้ว สิอยู่เด่นๆด้านๆจังซี่เดี๋ยวก็อยากสึก ถือบ่วงของมัน ผูกไว้ดึงไว้จองไว้ นี่แหละภาวนาเฮ็ดเอา ฝึกฝนอบรมเอาย่างจงกรม เฮ็ดให้เป็นปกติ ได้ก็เฮ็ดสงบก็เฮ็ดบ่สงบก็เฮ็ด นั่งสมาธิบัดนี้หลังจากย่างจงกรมก็มานั่งสมาธิ นั่งฝึกอีก ในหลายหน่อยก็เฮ็ด เมื่อหลายมื้อจิตมันก็รวมแล้ว จิตมันก็เป็นสมาธิแล้ว มันบ่เป็นก็คือบ่เฮ็ดนั่นเอง เอามื้อนี้เว้าส่ำนี้ล่ะ พอสมเหมาะสมควรก็สมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้